ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Air Superiority ครับวันนี้เรามาพูดถึงมอเตอร์ไซค์ตัวแรงรุ่นล่าสุดจาก Yamaha ที่หลายคนรอคอยนั่นคือรุ่น Yamaha FZ25 ที่มีข่าวลือว่าเตรียมอัปเกรดสำหรับปี 2025 และวันนี้เราจะมาลงลึกถึงรายละเอียดทุกซอกทุกมุม ตั้งแต่ว่ามีอะไรใหม่ รุ่นปี 2025 ราคาค่าตัว เครื่องยนต์ ระบบส่งกำลัง and ประสิทธิภาพ อัตราสิ้นเปลืองและการใช้งานจริง ห้องขับขี่ ความสะดวกสบายและการบรรทุก ระบบ Infotainment and การเชื่อมต่อ ระบบความปลอดภัย and ผู้ช่วยคนขับและสรุปความคิดเห็นโดยรวมกันครับ เริ่มกันที่ อะไรใหม่สำหรับ FZ25 ปี 2025 ครับ โดยจากสเปคที่มีเผยออกมารุ่น FZ25 ยังคงใช้เครื่องยนต์ขนาดประมาณ 249 cc จริงคือ 249 ลูกบาศก์เซนติเมตร แบบอากาศเย็น Air Cool 1 ลูกสูบซึ่งเล็กรุ่นนี้เป็นรุ่นที่อยู่ในตลาดมาระยะหนึ่งแล้ว โดยข้อมูลแจ้งว่าเครื่องยนต์ 249 ลูกบาศก์เซนติเมตร ให้แรงม้าสูงสุดราว 20.3 bhp at 8,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 20 นิวตันเมตร at 6,000 รอบต่อนาที ส่วนอัตราสิ้นเปลืองตามผู้ใช้ประมาณ 39 กิโลเมตร LTR ตามข้อมูลอะไรอีกสำหรับปี 2025 ถ้ามองจากแนวทางของ Yamaha อาจมีการปรับดีไซน์ให้เฉียบคมขึ้น เพิ่มไฟ LED Instrument Cluster แบบดิจิทัล หรือระบบเชื่อมต่อบลูทูธและแอปมือถือ อย่างไรก็ตาม ณ เวลานี้ยังไม่มีข้อมูลอย่างเป็นทางการว่า FZ25 ปี 2025 ได้รับการอัปเกรดแบบไฮบริดเหมือนบางรุ่น 150 ลูกบาศก์เซนติเมตรของ Yamaha ในอินเดียแต่มีคลิปวิดีโอที่พูดถึง 2025 Yamaha FZ25 ออกมาแล้วดังนั้นสำหรับผู้ชมเราต้องถือว่าเป็น คาดการณ์และข่าวลือ ประกอบกับข้อมูลรุ่นก่อนหน้า โดยทั่วไปคือรุ่นโมเดลที่ยังขายอยู่ ซึ่งก็ดีอยู่แล้วทีเดียว มาดูเรื่องราคาและค่าตัวครับแม้จะไม่มีการประกาศชัดเจนสำหรับประเทศไทยว่า FZ25 ปี 2025 จะเปิดราคาที่เท่าใดแต่จากตลาดใกล้เคียงเช่นบังคลาเทศระบุว่าโมเดล FZ25 มีราคาขายอยู่ที่ประมาณ 4 08 000 BDT ราวค่าที่แลกเปลี่ยน และในอินเดียรุ่นที่ใกล้เคียง FZS 25 ราคาประมาณ 1 รูปี 53 ปิซาลัก ประมาณ 1.53 แสนรูปี ดังนั้นหากนำมาใช้เป็นอ้างอิงในไทย อาจจะอยู่ในช่วงกลางปลายของตลาด 250 ลูกบาศก์เซนติเมตรที่ไม่สูงจนเกินไปแต่ผู้ซื้อควรวางงบประมาณเผื่อค่าภาษี ค่าจดทะเบียนและค่าขนส่งด้วยสำหรับผู้ที่สนใจเราควรรอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในไทย เพราะอาจมีส่วนลดหรือของแถมต่างๆ ร่วมด้วย ส่วนเครื่องยนต์และระบบส่งกำลัง and ประสิทธิภาพของ FZ25 รุ่นนี้ก็น่าสนใจครับ เครื่องยนต์ 149 ลูกบาศก์เซนติเมตร แบบอากาศเย็น 4 จังหวะ SOHC 2 วาล์วให้แรงม้าเครื่องหมายตัวหนอน 20 PS หรือเครื่องหมายตัวหนอน 20.3 bhp ที่ 8,000 รอบต่อนาทีและแรงบิดเครื่องหมายตัวหนอน 20 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบต่อนาทีส่งกำลังผ่านเกียร์ 5 สปีดแบบแมนนวลโครงสร้างพื้นฐานแบบนี้ถือว่าเรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพสำหรับผู้ที่ต้องการมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคอมมิวเตอร์ในสไตล์ naked bike การที่เป็นเกียร์ 5 สปีดก็ให้ประสบการณ์การขับขี่ที่สนุกสนานกว่าเกียร์ต่ำกว่ารุ่นสำหรับเมืองโดยเฉพาะเมื่อใช้บนถนนที่เปิดโล่งหรือทางด่วน ความรู้สึกของผู้ขับขี่ทั่วไประบุว่า เร่งได้ดีในช่วงกลางรอบ มีแรงดึงที่เพียงพอในการใช้งานจริง แต่ก็ยอมรับว่าการเพิ่มเกียร์หรือระบบอัตโนมัติอาจให้ประสิทธิภาพมากขึ้นในบางจังหวะ ดังนั้นถ้าคุณเลือกกลุ่มนี้คุณจะได้เครื่องยนต์ที่เชื่อถือได้ ประหยัดและบำรุงรักษาง่ายแต่ก็ต้องเข้าใจว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่ม แรงสุดของ 250 ลูกบาศก์เซนติเมตรที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงกว่า เรื่องอัตราสิ้นเปลืองและการใช้งานจริง ก็เป็นหัวใจใหญ่ครับ โดยข้อมูลอย่างเป็นทางการระบุอัตราเฉลี่ยรวมของรุ่นนี้ไว้ที่ เครื่องหมายตัวหนอน 39 กิโลเมตร LTR และมีผู้ใช้รายงานว่าได้ประมาณ เครื่องหมายตัวหนอน 37 กิโลเมตร LTR ในการขับขี่ใช้งานทั่วไปในบางตลาดระบุ เมือง ทางด่วน ได้เครื่องหมายตัวหนอน 40 kmpl และอาจสูงขึ้นเล็กน้อยเมื่อใช้แบบประหยัดสำหรับผู้ใช้งานในไทยซึ่งมีลักษณะที่หลากหลายทั้งเมืองและรอบนอก ผมคาดว่าอาจได้อยู่ในช่วงเครื่องหมายตัวหนอน 35-45 กิโลเมตร LTR ขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่ สภาพจราจรน้ำหนักบรรทุกสภาพถนนและสไตล์การขับขี่จริงส่วนเรื่องการใช้งานจริงนั้นผู้ขับขี่มักระบุว่าระบบเบรกมี ABS แล้วแต่รุ่นโซน และคอลัด เกียร์ให้ความรู้สึกดีในการใช้งานทั่วๆไป แม้ว่าอัตราเร่งอาจไม่เร็วระเบิดเหมือนซูเปอร์ไบค์แต่เมื่อใช้งานระดับกลางสูงแล้วถือว่า เกินคุ้มสำหรับผู้ที่มองหามอเตอร์ไซค์สปอร์ตแต่ใช้งานได้ทุกวัน เข้าสู่หัวข้อห้องขับขี่ความสะดวกสบายและการบรรทุกกันครับถึงแม้ว่า FZ25 จะเป็นมอเตอร์ไซค์สปอร์ตแบบ naked ที่ไม่ได้เน้นเดินทางไกลหรือบรรทุกหนักแบบ touring หนักมาก แต่ก็มีจุดที่น่าสนใจเรื่องของเบาะนั่งความสูงเบาะรายละเอียดเบาะของรุ่น FZS 25 ใกล้เคียง ระบุว่าเบาะสูงเครื่องหมายตัวหนอน 795 มิลลิเมตร น้ำหนักประมาณ 148 กิโลกรัม รุ่น FZS 25 สำหรับผู้ขับขี่ส่วนใหญ่ในไทยที่มีความสูงเฉลี่ย หรืออาจจะต้องเหยียบปลายได้แต่ต้องถามตัวเองว่ารู้สึกสบายหรือไม่ นอกจากนั้นการนั่งขับขี่ช่วงเมืองหรือทางเปิดโล่ง เบาะและท่านั่งของ FZ25 ถูกออกแบบให้ค่อนข้างสปอร์ตแต่ไม่หักมากจนเกินไปทำให้การใช้งานทั่วไปค่อนข้างสะดวก เบาะผู้ซ้อนอาจไม่ได้ใหญ่พิเศษ แต่ก็ใช้งานได้ดีส่วนการบรรทุกอาจจำกัดเล็กน้อย เนื่องจากไม่มีพื้นที่เก็บสัมภาระเยอะเหมือนโมเดลทัวริงแต่สามารถติดตั้งกล่องข้างหรือท้ายได้ตามอุปกรณ์เสริมหากต้องการสำหรับการขี่ทางไกลเบื้องต้นพบว่าใช้ได้ดี แต่อาจมีอาการสั่นหรือความเมื่อยบ้างถ้าขี่หลายชั่วโมงติดต่อกัน ดังนั้นผู้ที่นิยมเดินทางไกลจึงควรเสริมเบาะหรือพักบ่อยๆ ในส่วนของ Infotainment และการเชื่อมต่อถือว่ารุ่นนี้อาจยังไม่ครบในบางตลาดเมื่อเทียบกับรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์รุ่นท็อปมากๆ เนื่องจากข้อมูลสเปคระบุเพียงเรื่องพื้นฐาน เช่นมาตรวัดดิจิทัลหรือข้อมูลที่แสดงรอบเครื่องรอบความเร็วระยะทางขณะที่ฟังก์ชันเชื่อมต่อแอปมือถือบลูทูธหรือการแจ้งเตือนสมาร์ทโฟนยังไม่ถูกประกาศอย่างเป็นทางการสำหรับ FZ25 รุ่นปี 2025 ในตลาดไทยอย่างไรก็ตาม ถ้ามองแนวโน้มของ Yamaha แล้วมีโอกาสสูงที่รุ่นใหม่จะได้รับมาตรวัดแบบ LCD ดิจิทัลเต็มรูปแบบและอาจมีพอร์ต USB สำหรับชาร์จ การรองรับเชื่อมต่อโทรศัพท์ และไฟเลดรอบคันซึ่งถ้ารุ่น FZ25 ปี 2025 ได้อัปเกรดตามนี้ก็ถือว่าเพิ่มความสะดวกสบายขึ้นมาก ผู้ที่สนใจควรสอบถามตัวแทนจำหน่ายว่าโมเดลของไทยมีออปชันไหนบ้าง สำหรับความปลอดภัยและผู้ช่วยคนขับนั้นรุ่นก่อนของ FZ25 ได้มีระบบเตือนและเบรก ABS ขึ้นอยู่กับประเทศ รวมทั้งยางแบบ tubeless และข้อมูลของรุ่น FZS 25 ย้ำว่าในสเปคระบุว่า Safety Feature เช่น ABS Pass Light ไฟส่องทาง แฮนด์จับผู้ซ้อนซึ่งถือเป็นมาตรฐานที่ดีของยุคนี้สำหรับรุ่นปี 2025 ผมคาดหวังว่าอาจมีเพิ่มเติมเช่นระบบเบรก ABS 2 ช่อง Dual Channel ABS สำหรับบางตลาด ระบบไฟเลดรอบคัน สวิตช์เครื่องยนต์แบบแอร์อัด Engine Cut Off Switch และอาจมีระบบเซ็นเซอร์แรงดึง Traction Control หรือโหมดการขับขี่หลายโหมดในอนาคต แม้จะยังไม่มีข้อมูลยืนยันก็ตาม แต่สิ่งที่แล้วชัดคือ Yamaha ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในโมเดลที่ออกใหม่ และสำหรับผู้ขี่ในเมืองไทยการมี ABS ถือว่า ควรมี เพราะสภาพถนนและจราจรที่เปลี่ยนแปลงเร็ว สุดท้ายนี้เป็นบทสรุปของผมครับด้วยข้อมูลที่มีอยู่ Yamaha FZ25 หรือรุ่นที่ใกล้เคียง ถือเป็นตัวเลือกที่ดีมากสำหรับผู้ที่มองหามอเตอร์ไซค์แบบ Naked Sport ในคลาส 250 ลูกบาศก์เซนติเมตรที่มีความสมดุลทั้งในเรื่องดีไซน์ เครื่องยนต์ ประหยัดพอสมควรและใช้งานได้ทุกวันหากรุ่นปี 2025 มีการอัปเกรดดีไซน์และฟีเจอร์ตามแนวโน้ม ก็จะยิ่งน่าสนใจขึ้นไปอีกอย่างไรก็ตามหากคุณเน้นมากที่สุดคือฟีเจอร์ล้ำ เช่นการเชื่อมต่อเต็มรูปแบบ โหมดการขับขี่หลายแบบหรือเทคโนโลยีไฮบริด อาจต้องพิจารณาเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาด ในประเทศไทยสิ่งที่ควรตรวจสอบอย่างจริงจังคือ ราคาเปิดตัว ความพร้อมของอะไหล่ ศูนย์บริการและรุ่นย่อยที่นำเข้ามาจำหน่าย เพราะบางครั้งรุ่นที่ตลาดอินเดียมีออปชั่นมากกว่าไทย ดังนั้นก่อนตัดสินใจแนะนำให้ลองขี่จริง ตรวจสอบความสูงเบาะและการควบคุมด้วยตัวเอง และสอบถามเงื่อนไขบริการหลังการขาย จากช่อง Air Superiority เราจะไม่หยุดติดตามข่าวอัปเดต และจะนำเสนอให้ท่านโดยละเอียดเมื่อรายละเอียดของรุ่นไทยถูกเผยอย่างเป็นทางการครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปรีวิวเต็มของเราครับ